วิธีการทั้ง5เนี่ยพระพุทธองค์ทรงแสดงว่า ถ้าเราอยากจะได้อธิจิต นะ เป็นจิตที่ยิ่งเกินก็คือเป็นพวกฌานที่เรากำลังอยากจะได้อุปจารสมาธิฌาน1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยเราต้องชำนาญใน วิตกะสันฐานสูตรหรือวิธีการ5วิธีนี้ แต่ขั้นนี้เป็นขั้นที่เราจะชำนาญในการคิดเพื่อให้เรานั้นเนี่ยสำเร็จอธิจิตเลยไม่ใช่จิตธรรมดาที่เป็นมหากุศลจิตทั่วๆไป คราวนี้เรารู้เป้าหมายแล้วนะว่า5วิธีนี้สามารถทำให้เราสำเร็จ ฌานสำเร็จสมาธิได้เป็นอธิจิตเป็นมหคตจิตที่สยบนิวรณ์แล้วก็อ่อนควรแก่งานสามารถทำให้เรานั้นเนี่ยอยากจะคิดอะไรอยากจะเห็นอะไร ก็สามารถน้อมจิตไปพิจารณาไปเห็นได้นะ อันที่หนึ่ง นะ เราต้องรู้ก่อนว่าเวลาที่เราจะทำอธิจิตเนี่ยเราจะต้องมี นิมิตหรืออารมณ์กรรมฐานหลัก ตอนนี้เรามีอะไร อานาปานสติก็คือลมหายใจเข้าออกเป็นกรรมฐานหลักเรา นะ วิธีการที่หนึ่งก็คือว่า ในขณะที่เราทำอานาปานสติขึ้นมาเนี่ยแล้วมันมีนิวรณ์มีอกุศลขึ้นมาที่หลายๆคนที่ถามบอกว่าเอ๊ะผมทำอานาปานสติแล้วเดี๋ยวอยู่ดีๆก็ความคิดที่ไม่ดีก็ผุดขึ้นมาบ่อยมาก เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านเรื่องทั้ง ดีแล้วก็ไม่ดีขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือนิมิตที่ เราจะต้องไปจัดการ งั้นวิธีการเนี่ยนะในวิธีการที่หนึ่งก็คือว่าเมื่อเรานั้นเนี่ยเกิดปัญหาในขณะทำอานาปานสติวิธีที่หนึ่งก็คือ ให้เรานั้นเนี่ย มีนิมิตอื่นเป็นตัวช่วยที่เป็นกุศลนั่นอื่น อย่างเช่นนะ เรามีอสุภกรรมฐาน ในการที่ถ้าเกิดเวลาที่เราคิดถึงเรื่องที่มันเป็นราคะ จิตขึ้นมาติดความสวยความงามติดในเรื่องของสิ่งที่ทำให้เรานั้นติดอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงขึ้นมา เป็นเรื่องราวที่น่าเจริญใจทั้งหลายเนี่ย ให้เรานั้นเนี่ยใช้ไอ้ตัวอสุภกรรมฐานมาพิจารณาขนผมเล็บฟันหนังเป็นต้น อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือการใช้กุศลจิตที่เป็น อาจจะเรียกได้ว่าเป็น จตุรลักขกรรมฐานหรือสัพพทกกรรมฐานที่อาตมาให้ไว้4อย่างก็ได้ มีอะไรบ้างมีเมตตานะถ้าเกิดเราเกิดความไม่พอใจ เกิดโทสะเกิดพยาบาทขึ้นมาเนี่ยที่มันนั่งรู้ลมเสร็จแล้วมันมีไอ้ตัวความโกรธแค้นเก่าๆเนี่ย มีไอ้ตัวเวรีบุคคลมันผุดหน้าขึ้นมาเนี่ยใช่ไหมมีคนมาถามว่าจะทำยังไงนะก็ต้องใช้ลำดับของเมตตาภาวนาขึ้นมาแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปทำกับเวรีบุคคลได้ทันทีก็ต้องกลับมาเมตตาตัวเองก่อนให้มันมีกำลังแล้วก็ส่งเมตตาไปให้กับเวรีบุคคลเป็นลำดับต่อไปหรือถ้าเกิดเอาตามลำดับจริงๆก็ต้องส่งให้ตัวเรา ส่งให้กับคนที่เราเคารพรัก ส่งให้กับคนกลางๆจนกระทั่งไปส่งให้เวรีบุคคลอันนี้เป็นขั้นตอนที่เราจะต้องเคารพในการที่จะทำบางคนมีเวรีบุคคลมาแล้วก็บอกเมตตาฉันจะเมตตาเธอยังไงก็ไม่ได้นะ หรือ ถ้าเกิดเรานั้นเนี่ยมันขาดความมั่นใจมันเกิดวิจิกิจฉาลังเลงสงสัยแล้วก็พุทธคุณขึ้นมาเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก็ได้หรืออะระหังอะระหังนึกถึงความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้านึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้านึกถึงพระปัญญาธิคุณแล้วเราก็พอมันช่ำชื่นมั่นใจแล้วว่ามั่นใจในปัญญาตรัสรู้แล้วกลับมามั่นใจว่าเรากำลังปฏิบัติตามด้วยความเคารพอะไรอย่างนี้ งั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นการที่เราต้องมีอาวุธมีกรรมฐานเล็กกรรมฐานน้อยนะหรือถ้าเกิดเราเนี่ยยังเป็นผู้ที่มีความหลงคือไม่มีธรรมะอันนี้ก็คือไม่มีความรู้ไม่มีองค์ความรู้อ่ะ ก็ต้องหา กัลยาณมิตรหาครู มาหา ผู้ที่จะแนะนำคำสอนมหาบุคคลสัปปยะนั้นเพราะ พบครูได้ก็ต้องไปเรียนเนี่ยเหมือนเรามาเรียนอย่างนี้แล้วก็มีการสอบถาม นะมีการฟังธรรมแบบเนี้ยแล้วเราก็นำไปพิจารณาไอ้ตัวนี้ก็จะทำลายตัวโมหะทำให้เราเนี่ยรู้หลักในการที่จะวางใจรู้หลักในการที่จะคิด ถ้าข้อที่หนึ่งไม่สำเร็จหมายถึงว่าเราใช้ นิมิตอื่นนะไม่ว่าจะเป็นเมตตาก็แล้ว โทสะเกิดขึ้นมีพยาบาทเกิดขึ้นเราก็ ยังระงับ พยาบาทโทสะนั้นไม่ได้นะเมตตาเราไม่แรงพออะไรเงี้ยนะ ข้อที่สองเนี่ยพระพุทธองค์ให้ พิจารณาโทษนะมันเหมือนกับเราเนี่ยเป็นผู้ที่สะอาดอยู่เนี่ยแล้วเราเอาสิ่งสกปรกมาลดลากตัวเราเอาอุจจาระมา ตัวเราทำไมอะไรเงี้ย นะเพราะในขณะที่เรากำลังทำอธิจิตเนี่ยมันสะอาดกว่าตอนที่เราทำทานรักษาศีล งั้นพอใจที่มันสะอาดมากเนี่ยมันบางทีมันเห็นอะไรมันละเอียดอ่อนแต่เราก็จะต้องพิจารณาโทษของไอ้ ความสกปรกของบาปอกุศลนั้นทั้งหลายแล้วเราก็พิจารณาโทษนั้นว่าเราไม่ควรที่จะ ไปทำให้ใจของเรานั้นเนี่ยเป็นอกุศลตั้งจิตไว้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราจะต้องเปลี่ยนเป็นกุศลให้ได้เราจะไม่ให้บาปมันเกิดขึ้นกับใจเราให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งบาปนั้นเนี่ยมันมาทำให้จิตของเราเนี่ยไม่สามารถพัฒนาสมาธิสติของเราให้สำเร็จเป็นถึงขั้นอัปปนาได้อะไรเงี้ย โอ้เราต้องพิจารณาเห็นโทษ แล้วก็น้อมเอาพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ย มาอธิบายโทษและคุณ ในการที่เราจะเห็นโทษได้ก็ต่อเมื่อเรา มีการฟังธรรมมีการศึกษาธรรมมาดี มันถึงจะสะดุ้งสะเทือนแล้วก็เคารพในโทษอันนั้น นะ อันที่สองก็คือพิจารณาโทษให้ได้นะถ้าพิจารณาโทษแล้วก็ยัง เอาไม่อยู่อีก อันที่สามเนี่ยให้ถอยหลบ เปลี่ยนอารมณ์ อันเนี้ยก็คือเรื่องของเหมือนเราเห็นรูปที่ไม่พอใจ แล้วเราเกิดอารมณ์ที่ ขุ่นมัวเห็นนิมิตไม่พอใจแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนอารมณ์ เหมือนกับที่เราเนี่ยสำรวมตาหูจมูกลิ้นเนี่ยก็คือเหมือนกับลืมตาเห็นรูปแล้วเราไม่พอใจแล้วก็หลับตาหรือหลบซะ แต่ในทางการปฏิบัติอันนี้เนี่ยการเปลี่ยนอารมณ์เนี่ยมันมีหลายระดับ ใช่ไหม เหมือนกับที่อาตมาเนี่ยให้เราเนี่ยใช้ร่างกายของเรา ในการที่ยาเม็ดที่สำคัญก็คือใช้อาการตึงของ ร่างกายอาการของธาตุลมแล้วก็ธาตุดินที่แข็งเนี่ยแล้วเราก็กลับมาอยู่กับร่างกายอันนี้ก็เปลี่ยนอารมณ์ ตอนนั้นเนี่ยเมื่อใจเนี่ยมาอยู่บริเวณร่างกายแล้วเนี่ยไอ้อารมณ์ที่เราเนี่ยเคยไปอยู่กับ หน้าตาหรือเรื่องราวที่เรายังมีความอาฆาตพยาบาทอยู่เนี่ยมันหายไปเลยเพราะเราเนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเหมือนมีสติขึ้นมา พอมันมีสติขึ้นมาแล้วเราก็คลาย พอใจเราสงบเราก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้พอจะยอมรับหรือลืมไปได้ ก็คือไม่ต้องไปคิดถึงเลยโดยการมาเปลี่ยนอารมณ์ นะเปลี่ยนมาอยู่กับ อะไรที่มันชัดๆบางคนก็อาจจะใช้พุทธคุณในแง่ของสวดมนต์ดังๆอิติปิโสดังๆเลยการที่เราสวดมนต์ในใจมันละเอียดไปการภาวนาเป็นเหมือนพุทโธพุทโธเนี่ยบางทีมันหยุดไม่ได้มันก็เปลี่ยนอารมณ์เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยสวดมนต์ดังๆใช่ไหมมันก็จะทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถมีกุศลจากการสวดมนต์นั้นเนี่ยที่มันดังๆทำให้จิตมันตื่นแล้วก็ลืมเรื่องราวความอาฆาตพยาบาทอันนั้นได้ อันนี้ก็คือเราต้องเปลี่ยนอารมณ์นะมันก็จะทำให้ใจเราเนี่ยหลุดออกจากไอ้สิ่งที่เรามีปัญหานั้นไปได้สักพักหนึ่งแล้วพอเราผ่อนคลายเราก็ ด้วยกุศลนั้นๆนะการเปลี่ยนอารมณ์ทุกครั้งเนี่ยมันเป็นกุศลหมดเลยที่เรานั้นเปลี่ยนไปเนี่ยไม่ใช่เราเปลี่ยนไปหาอกุศล นะงั้นทางเดินของการแก้ปัญหาเนี่ยเป็นทางเดินแม้แต่การพิจารณาเห็นโทษเนี่ยแล้วก็มีปัญญาในการที่เห็นด้วยสติพิจารณาด้วยปัญญา มันเป็นกระบวนการเอากุศลไปแก้อกุศล อันที่สี่ก็คือว่าถ้าสามอันแล้วก็ยังเอาไม่อยู่นะก็ให้มา พิจารณาสันฐานความเป็นจริงนะใช้ปัญญาแหละเรื่องนี้ก็จะมียกตัวอย่าง ที่เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องกระต่ายตื่นตูมไหม นะมันมีกระต่ายน้อยเนี่ยไปนอนใต้ต้นมะตูมหรือต้นมะพร้าวก็ไม่รู้ละแล้วอยู่ดีวันดีคืนดีก็ มะพร้าวหรือมะตูมก็หล่น กระต่ายก็ตกใจนึกว่าแผ่นดินถล่ม แล้วก็วิ่งป่าราบไอ้คำว่าป่าราบนี่ไม่ใช่วิ่งกระต่ายทำให้ป่าราบนะทั้งช้างม้า หรือสัตว์ใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยวิ่งตามมาเลยว่าทำไมกระต่ายตกใจขนาดนั้นทุกคนก็ตกใจ กลัวมันก็เลยมีคำว่า เหมือนกระต่ายตื่นตูมก็คือคนเราเนี่ยมันเกิดมีคนหนึ่งเนี่ยเกิดอาการกลัวโดยตกใจมากโดยไม่รู้สาเหตุอะไรเนี่ยแล้วก็ ทำให้คนอื่นเห็นแล้วคนอื่นก็ยังไม่รู้สาเหตุเหมือนกันก็ตามกระแสวิ่งจนป่าราบนะอันนี้ก็คือเหตุแต่ปรากฏว่า เมื่อวิ่งไปจน เกิดเหตุการณ์ปั่นป่วนไปทั้งป่าแล้วเนี่ย ก็มาถึงเจ้าป่าที่เป็นราชสีห์ที่เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยก็มา ทุกคนก็วิ่งมา ก็วิ่งมาหาราชสีห์เพื่อที่จะมาขอการคุ้มครอง ราชสีห์ที่เป็นพระโพธิสัตว์ก็เลยถามกระต่ายว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเขาบอกฟ้าถล่มทลายแผ่นดินไหวอะไรหนักอะไรเงี้ยก็เลย บอกอ้าวเจ้าจงพาเราไปดูซิว่าที่เกิดแผ่นดินไหวนี่เป็นยังไง กระต่ายก็กลัว ไม่อยากไปเพราะกลัวว่าไปบริเวณนั้นเนี่ยจะทำให้มันน่ากลัวมากแต่ราชสีห์ก็บอกว่าเจ้าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราจะไปกับเจ้าด้วยนะงั้นกระต่ายก็พาราชสีห์แล้วก็ฝูงสัตว์ทั้งหลายเนี่ยตามไป และกระต่ายก็ชี้ว่าเนี่ยตรงเนี้ยที่นอนอยู่นะราชสีห์ก็มองดูอ๋อตรงนี้นะมีที่นอนกระต่ายเอามีผล มะตูมตกอยู่แล้วก็มองขึ้นไปบนต้นไม้อ๋อ ก็เห็นขั้วที่ขาดลงมา พอเห็นแค่เนี้ย โล่งไหมแล้วก็อธิบายราชสีห์ก็อธิบายว่าอ๋อที่ฟ้าถล่มเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามะตูมตกใส่ข้างๆแล้วก็เนี่ยมันก็หล่นมาจากข้างบน นะสัตว์ทั้งหลายก็เห็นเหตุการณ์นี้ไอ้ความตกใจความเข้าใจอันนี้มันก็ทำให้คลี่คลายปัญหาที่ เกิด ความสงสัยแล้วก็ทำให้ใจปั่นป่วนไปได้นะ ฉันใดก็ฉันนั้นนะเวลาที่อาตมามาอธิบายเราเนี่ยให้เราเข้าใจเหตุของความฟุ้งซ่านเอ่ยเหตุที่เรานั้นเนี่ยยังทำไม่ได้เอ่ยพอเราคลายร่วมเป็นธรรมชาติเอ่ยมันเราก็ยอมรับได้ พอยอมรับได้ใจเราก็สงบ พอใจสงบปุ๊บเราก็กลับมาอยู่กับกรรมฐานได้ งั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ บางทีเราก็ต้องใช้พิจารณาโดยมีความรู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือต้องมี ตัวอารมณ์อื่นที่เราต้องมีกัลยาณมิตรมีการศึกษาธรรมฟังธรรมเนี่ยสำคัญไหมข้อนี้สำคัญมากนะที่เราจะต้องมีบุคคลสัปปายะธรรมะสัปปายะในการช่วยทำให้เราเนี่ยคลี่คลายปัญหา นะไม่งั้นเราก็จะเป็นเหมือนกระต่ายตื่นตูมแล้วบางทีโยคีคนหนึ่งเป็นคนอื่นก็เป็นตามถ้าไม่มีใครคอยแก้ และข้อสุดท้ายข้อที่5ข้อที่5เนี่ยเป็นเรื่องของในที่สุดแล้วเนี่ยพอเอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยเราก็จะต้อง ฟันสู้ นะ แม้เลือดเนื้อจะแห้งเหือด เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกนะถ้าเกิดเราเนี่ยยังจัดการกับไอ้วิตกที่มันเป็นบาปอกุศลนี่ไม่ได้เราไม่ยอมนะมันเหมือนกับเราเนี่ยจะบีบคอตัวเองหรือเราจะบีบอกุศลธรรมลามกทั้งหลายใช่ไหมเราก็ต้องข่มจิตของเราให้ยอมรับเราไปบีบอันอื่นไม่ได้หรอกมันแค่ที่ตัวเองทั้งหมดมันจบที่ตัวเรางั้นเราก็จะต้องมามีขันติข่มใจของเราให้ได้นะ งั้นทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้อาวุธทั้ง5เนี่ยอย่างเป็นขั้นตอนตั้งแต่เรามีสัพพทกกรรมฐานตั้งแต่เรามีกัลยาณมิตรมีครูศึกษาเรียนมาดีทำให้เราไม่มีความหลงแล้วเนี่ยนะแล้วเราก็ใช้กรรมฐานทั้งเมตตา ใช้ทั้งกรรมฐานที่เป็นพุทธานุสติ เป็นอสุภะอะไรเงี้ยมาเยียวยาเราได้ถูกวิธีเนี่ย ก็ถือว่าเราก็จะเริ่มใช้วิธีที่หนึ่งได้หรือเรารู้จักพิจารณาโทษ ของสิ่งต่างๆเราก็ต้องรู้คำสอนนั่นแหละว่าอะไรเป็นโทษอะไรเป็นคุณใช่ไหมแล้วเราก็จะไม่งั้นเราก็ต้องรู้จักหลบเราก็จะต้องมีเทคนิคในการที่เบี่ยงเบนความสนใจของตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสวดมนต์เสียงดังๆการเดินเร็วๆนะการที่เรานั้น ใช้อาการของร่างกายที่มันตึงเกร็งหรือการหายใจเข้าลึกๆแล้วก็กั้นลมหายใจไว้หยุดสักพักหนึ่ง มันก็เป็นการเบรกหยุดอารมณ์เราก็ต้องไปดูว่าเรานั้นเนี่ยสัปปายะหรือ ถนัดกับแบบไหนนะเราจะไม่ยอมแพ้เสร็จแล้วพอเราเริ่มสงบลงไปบ้างมันยังเอาไม่อยู่อีกก็ใช้ความสงบจากการที่เราเบรกปลีกตัวนั้นเนี่ยถอยหลบมาแล้วเนี่ยมาพิจารณาตามความเป็นจริง นะพอเราเข้าใจ ตามความเป็นจริงตามที่พระพุทธองค์ทรงแสดงอาจจะมาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงเป็นอนัตตาแบบที่เราพอพิจารณาได้ก็ใช่เหมือนกัน นะเห็นว่าทุกอย่างก็เป็นการปรุงแต่งนะแล้วบางทีเราก็มาพิจารณาโอ้มันไม่ได้มีตัวตนคนสัตว์ในระดับนี้ทำได้หมดเลยมันเป็นเพียงแค่การคลี่คลายให้เรานั้นเนี่ยกลับมาอยู่กับกรรมฐานแล้วก็สุดท้ายก็กัดฟันสู้ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอย่ายอมแพ้แค่นั้นเอง